ไอ อาว อัน อัง โอ ออง เออ เอย เอิน เอิง เอีย เอียว เอ อิว อีเอียน อิน เอียง อิง ยง อัว อัว อวย เวย วาน อัน อวง อวง เวีย เวียน วิน วิน พีคืออะไรอะเพอ
พัว
เปอเปอพัว
พัวอะไรเอ่ย
ปัว พัว อู อาเอา
ใช่พัวอาวเป็น
เอา
พาว
เผา
นะคะ
เย่ได้แล้ว
ต่อไป
ปัว อู ปู
ค่ะ เป็น
เผาปู
ค่ะพาวปู ถ้าสมมติว่าพี่ไม่มั่นใจว่ามันเป็นสระหรือเสียงไหนอะค่ะ เราแยกออกมาก่อนได้ค่ะ แยกออกมาก่อนได้ว่ามันออกเสียงว่ายังไง เพราะว่าตัวนี้กับตัวนี้ก็คือเป็นสระเสียงเดี่ยวทั้งคู่ เราสามารถว่า R บวก O เป็น R ได้ค่ะ ถ้าเราตอนนี้เรายังไม่แม่นนะคะ สามารถที่จะแยกออกมาก่อนได้ เพราะว่าอะไรเอ่ย เมื่อกี้อะค่ะ เหมือนที่หนูได้แยกออกมาค่ะ ก็คือสามารถที่จะอะไรเอ่ย เหมือนเมื่อกี้ที่แยก
ปลาเอาปลาเผา
เหมือนเมื่อกี้ค่ะว่า R บวก E เป็น I R บวก O เป็น R อันนี้ก็คือให้แยกวิธีการว่าก่อนจะมาเป็น R ก่อนจะมาเป็น I ก่อนจะมาเป็น N นะคะ มันบวก นะคะ มันคู่กับอะไรมาก่อน นะคะ เราสามารถที่จะอะไรเอ่ย ตัวนี้ได้นะคะแยกออกมาได้ต่อไปค่ะ
N I เน
N
อี
E
อีนี
E D ต่อไปค่ะ
เอช่องโอมันคืออะไรอ่ะ เฮอ เฮอ
คือ
เฮอ
เหมือนตัวนี้เลยอ่ะ ตัว P ตัวนี้อ่ะ เหมือนกันเลย
เอาเฮา
คือ เอา how เป็น
นีเฮา
นี้ how นะคะ ต่อไปค่ะ
อี
ค่ะ
อีกับอี
อีบวก
เลอ ลา
ค่ะถูกต้องเลออาลาต่อไปค่ะ
เตอ เตออีเอ๊ะเตอ เออ เตอ
เตอ เตอถูกต้อง
เตอ
เตอ
ก็ ฟัว ฟัวอา ฟาเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะฟัวอาฟา
จือ จือเออ เจอ
ค่ะใช่จือเออเจอ
อืม อ๋อเข้าใจแล้วมันก็ค่ะก็ไม่ยากเนาะ
มันคล้ายกับในไทยก่อนใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าในไทยคือตอนนี้คือพยัญชนะบวกกับเดี่ยวถ้าเปรียบก็คือกอไก่ใช่ไหมคะบวกสระอาเป็นกา
อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้คล้ายกับในภาษาไทย
ใช่แล้วก็ ชี ชี ชีอีชีเหรอคะ
ใช่ค่ะชีอีชี ฉันถอดเสื้อผ้า
ชีอีชี
นะคะฉันถอดเสื้อผ้าเนาะ ต่อไปคำว่าทิ้งที่แปลว่าฟังค่ะ ทิ้ง
我听汉语
วอทิ้งฮั่นหวีได้ค่ะถูกต้องนะคะต่อไปข้าน คำว่าข้าน คำว่าทีวีคำว่าทีวี เตี้ยนอะไรเอ่ยคำว่าทีวี เตี้ยนชื่อนะคะเตี้ยนชื่อแปลว่าทีวีนะคะแปลว่าทีวี แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราจะดูหนังอะค่ะ เตี้ยนอะไรเอ่ยเตี้ยนเหมือนกันค่ะ เตี้ยนหญิง นะคะเตี้ยนหญิงพินอินตัวนี้เลยนะเตี้ยนหญิงแปลว่าภาพยนตร์ค่ะ เตี้ยนหญิงนะคะเตี้ยนหญิงคือภาพยนตร์นะคะ เตี้ยนหญิงคือภาพยนตร์นะคะหรือว่าหนังเองเนาะนะคะ ก็คือถ้าเราจะแต่งคำว่าข้านก็คือหวอข้านเตี้ยนชื่อ หวอข้านเตี้ยนชื่อก็คือฉันกำลังฉันดูทีวีอยู่นะคะหนีห่าวคือสวัสดีอยู่แล้วถูกไหมคะแล้วก็มาเป็น
อ่า แต่ถ้าเรา
ค่ะ
เหล่าชื่อห่าวนะคะเหล่าชื่อห่าวก็คือสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณครูใช้ทั้งค่ะหรือครับได้เหมือนกันหมดเลยในภาษาจีนไม่มีแยกนะคะ ถามว่าทำไมต้องเอาคำว่าเหล่าซื้อขึ้นมาก่อนแล้วมาห่าว มันต้องเอาชื่อคนแซ่หรือบ่งบอกว่าเรากำลังคุยกับใครนะคะ เหมือนกับเราชื่อห่าวป้าป่าห่าวอะไรแบบนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็หนีเมินห่าวนะคะหนีเมินห่าวหนีเมินห่าวหรือต้าเจียห่าวใช้ได้เหมือนกันก็คือ ทุกๆคนนะคะ เวลาเราไป present หรือเราจะคุยกันหลายๆคน เราจะใช้คำว่าหนีเมินห่าวหรือต้าเจียห่าว คำว่าหนีเมิน หนีเมินแปลว่าอะไรเอ่ย พวกคุณนะคะ พวกคุณหนีเมิน นะคะ แล้วต้าเจีย แปลว่าทุกๆเหมือนกันทุกๆคนนะคะต้าเจียทุกๆคนนะคะ เราสามารถ